สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวิชาคณิตศาสตร์ป สอง นะครับในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การบอกเวลาเป็นนาฬิกานะครับ นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกเวลาเป็นนาฬิกา สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะครับ นักเรียนดูนะครับนาฬิกาแบบเข็มนะครับ อันแรกคือนาฬิกาแขวนผนัง รูปต่อมานะครับเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะ ต่อมานักเรียนจับไหมครับอันนี้เก่งมากเลยครับ นาฬิกาข้อมือครับ ต่อมานะครับนาฬิกาแบบตัวเลข เห็นไหมครับ อันแรกนะครับนาฬิกาแขวนผนัง ต่อมาครับเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะแต่เป็นแบบตัวเลขนะครับ ต่อมานักเรียนเคยเห็นไหมครับอันนี้ ครับ เป็นนาฬิกาข้อมือนะครับเป็นแบบตัวเลขนะครับ อันนี้นาฬิกาที่นักเรียนเห็นนะครับแบบเข็มแล้วก็แบบตัวเลข การบอกเวลาเป็นนาฬิกานะครับ บนหน้าปัดนาฬิกาจะมีเข็มอยู่สองเข็มคือเข็มสั้นและเข็มยาว มีเข็มชี้บอกเวลาเราเรียกว่าเข็มสั้นและเข็มยาวมีช่องใหญ่เท่าๆกันสิบสองช่อง หนึ่งช่องใหญ่แบ่งเป็นช่องเล็กเท่าๆกันอีกห้าช่อง มีตัวเลขสิบสองตัวได้แก่เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองนะครับบนหน้าปัดนาฬิกานะครับมันจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดสิบสองตัวมีเข็มอยู่สองเข็มเห็นไหมครับเราเรียกว่าเข็มสั้นหรือเข็มยาว นาฬิกาเป็นเครื่องมือที่บอกเวลาเราอ่านเวลาได้จากหน้าปัดนาฬิกานะครับ นักเรียนดูส่วนประกอบของนาฬิกาแบบเข็มนะครับ คุณครูบอกว่ามันจะมีสองเข็มส่วนใหญ่แต่พอนักเรียนเปิดภาพนี้มาจะมีกี่เข็มครับ มีสามเข็มเอานักเรียนไปดูนะครับแต่ละเข็มบอกอะไรบ้าง อันนี้เข็มแรกเข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ ต่อมา เข็มยาวครับบอกเวลาเป็นนาที ส่วนอันสุดท้ายเป็นเข็มวินาทีบอกเวลาเป็นวินาที บนหน้าปัดนาฬิกาจะมีอยู่สามเข็มคือเข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมงเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาที ส่วนเข็มอีกเข็มหนึ่งที่เป็นสีแดงก็คือบอกเวลาเป็นวินาทีเข็มนี้มันจะเดินตลอดเวลานะครับ นักเรียนครับอันนี้นะครับ การบอกเวลาเป็นนาฬิกานักเรียนเห็นภาพไหมครับเข็มยาวอยู่เลขสิบสองเข็มสั้นอยู่เลขหกเราจะบอกว่าเวลาเท่าไหร่ครับ เวลาหกนาฬิกาหรือว่า ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ อันนี้คือการบอกเป็นนาฬิกานะครับ ต่อมาครับ เข็มยาวอยู่เลขอะไรครับ ถูกต้องครับเลขสิบสองเข็มสั้นอยู่เลข แปด การบอกเวลาเป็นนาฬิกาตอนนี้นักเรียนต้องบอกว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ครับ ครับเวลาแปดนาฬิกาหรือ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ นะครับตอนนี้ เห็นไหมครับเข็มสั้นกับเข็มยาว อยู่ ตรงกันเลยครับ เราจะบอกเวลาว่า เวลาเท่าไหร่ครับตอนนี้ ครับถูกต้องครับ เวลา สิบสองนาฬิกาหรือว่า สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ อันนี้แหละครับ นักเรียนดูนะครับ เข็มสั้นกับเข็มยาวอยู่ตรงไหนบ้างและบอกเวลาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเวลา สิบสามนาฬิกาหรือว่า สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ หลังจากนักเรียนพักทานอาหารเสร็จแล้วถึงเวลาเข้าเรียนก็คือ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับหรือว่า สิบสามนาฬิกา ต่อมาครับเข็มยาวอยู่เลขสิบสองเข็มสั้นอยู่เลขสาม นักเรียนจะบอกเวลาว่าอย่างไรครับ เวลาเท่าไหร่แล้วครับ เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาหรือว่า สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ อันนี้แหละครับเข็มยาวสีแดงอยู่เลขสิบสองเข็มสั้นอยู่ที่เลขห้า เราจะบอกเวลาว่า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ สรุปนะครับ นาฬิกาเป็นเครื่องมือบอกเวลา เมื่อเข็มยาวบนหน้าปัด ชี้ที่เลขสิบสอง จะบอกเวลาเป็นนาฬิกาโดยดูจากตัวเลขที่เข็มสั้นชี้ เห็นไหมครับเวลานักเรียนจะบอกเวลาเป็นนาฬิกานะครับนักเรียนต้องดูให้เข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองแล้วก็ดูตัวเลขที่เข็มสั้นชี้ว่าชี้เลขอะไรก็บอกเป็นเวลานั้นนะครับ นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะครับให้นักเรียนบอกเวลาเป็นนาฬิกาให้ถูกต้อง เห็นไหมครับเข็มสั้น อยู่เลขเจ็ดเข็มยาวอยู่เลขสิบสองเป็นเวลากี่นาฬิกาหรือว่าอะไร นะครับ จุด นนะครับนักเรียนก็ดูนะครับตอบเป็นเวลาเป็นนาฬิกาเป็นตัวหนังสือโคนว่าตอนนี้เป็นกี่นาฬิกาแล้วเขียนเป็นตัวเลขอาราบิก ได้เท่าไหร่นะครับจุดศูนย์ศูนย์ นอันนี้นะครับ เวลากี่นาฬิกาหรือ อะไรครับจุดศูนย์ศูนย์นนะครับ นักเรียนทำให้ถูกต้องนะครับ อืมนะครับ เห็นไหมครับ ดูเข็มสั้นกับเข็มยาว แล้วก็บอกเป็นเวลากี่นาฬิกา หรือ สิบเท่าไหร่จุดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นอหนูจุดนะครับนี่คือตัวย่อนะครับ อันนี้ครับเหมือนกัน เข็มยาวเลขสิบสอง เข็มสั้นเลขสี่ เป็นเวลาเท่าไหร่ หรือเขียนเป็นตัวเลขอาราบิก เลขอะไร แล้วก็จุดอะไรนะครับ อันนี้นะครับ เข็มสั้นกับเข็มยาวอยู่ตรงกันเลย บอกเวลาเป็นกี่นาฬิกา หรือเขียนเป็นตัวเลขอาราบิก ตัวเลขอะไรแล้วก็จุดอะไรนะครับ อันนี้ก็มาถึงท้ายชั่วโมงแล้ว วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปวันนี้สวัสดีครับ